เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะ ก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเปิดการแลกเชลนะฮะ แล้วก็มันได้การ์ดนี่มาพอดีเลยว่ะ อะไรวะ กิจกรรมกล่องสามัคคีครับ ไอ้กล่องผ้าป่านั่นน่ะนะ <laughs> ก็ได้มาพอดีเลยครับ แล้วก็การ์ดจากอะไรบางบาบารานะ ก็เดี๋ยวมาเปิดเล่นกันครับ โอเค รับทั้งหมดนะ ก็เริ่มจากออเดิร์ฟก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่นของหวานหน่อยครับ top 30ต่อไป เลมันครับ ไป โอ้โห โรซิสกี้ ไป เยดโด รุดฟานิสเตอร์ลอยมาว่ะ การ์ด top 30 ครับ ใสๆ โอ้โห การ์ดนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ top 30 แบบรวมปีสีๆอ่ะ ก็ไอปีที่มีสีทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย30 ตัวที่เก่งที่สุดครับ มันก็จะเอามาสุ่มนะ รวมๆนี่กี่ร้อยตัววะเนี่ย ไป ลุย ใบแรก โอ้โห 5M ครับ ก็เอาจริงนี่ ไอของแลกเชลเนี่ย มันไม่มีคำว่าขาดทุนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นของฟรีครับ มันมีแต่ว่าเราได้ทุนมาก เอ้ย เราได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค ใบแรกครับ ขอแบบสดชื่นสดชื่น โอ้โห แสบตา แต่ยังไม่แสบพอ ขอแสบๆหน่อยใบนี้ โอ้โห
కాశ్మీర కౌగిలిస్తే ఏం చేస్తా?
กูบอกเลย คราวนี้กูแสบตา 58M ครับ ก็โอเคเลยนะ กำลังอยากได้เวียร่าพอดีเลย แต่คิดว่าคงไม่เอามาใช้อะน่าจะขายนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแลกเชลครั้งนี้นะฮะ มากี่ทีก็บ่นตลอดเลยครับว่าแม่งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต่ก็เติมแม่งตลอดนะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ได้ตัวแพงๆนะฮะ ขอให้ได้แพงกว่าผมทุกคนเลยครับ เอาแม่งตัวละ 100M ไปเลย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บายครับ